Somerville part ที่2แล้วนะคะ จาก part ที่แล้วนะคะ ที่ กำเนิดเกิดเรื่องมาก็คือเกิดปรากฏการณ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ หล่นถล่มบ้านนะคะ แล้วเราก็เหมือน เราเนี่ยมีครอบครัวก็คือเมียแล้วก็ลูกนะคะ ลูกเราอุปโลกว่าเป็นลูกชายแล้วกัน แล้วก็น้องหมาตัวนี้นะคะ แล้วก็เราเกิดอุบัติเหตุบางอย่างนะคะ ไปจับมือ spark joy กับคนบางคนนะคะ แล้วก็เหมือนภรรยาเนี่ยคิดว่าเราน่าจะตุยแล้วนะคะ ก็เลยทิ้งเราไว้กับหมา แล้วพาลูกชาย ไปนะคะ แล้วเราก็ได้พลังวิเศษมาเป็นพลังแขนท่อนซ้ายนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้มาจากไหน แล้วเราก็ ฝ่าฟันมาเรื่อยๆค่ะ จริงๆแล้วมีผู้ติดตามมานะเป็นก้อนก้อนกลม4ก้อน แต่ว่ามันโดนพี่เขาดูดไปแล้วอะดูดขึ้นฟ้าไปแล้ว แล้วก็มีใครไม่รู้แอบมองเราจากในป่าด้วยนะคะ อย่างนั้นเราไปไม่ได้ใช่ไหม เอ้ามันแวะอย่างนี้ได้มีมา นี่ไงก้อนกลม ก้อนกลม อ้าว ไปไหน ก้อนกลม อันนี้มันตันแล้วใช่ปะ มันพยายามจะสื่อสารกับเราปะ มันเหมือนพยายามมันจะสื่อสารกับเราอะ อ่ะเดี๋ยวพ่อ ใจเย็น อ่ะ ขึ้นไปหาน้องเขาน่ะ เนี่ยเราก็มีพลังเหมือนกันเธอ มากับเราเปล่า อ๋อมันเดินแยกซ้ายขวาได้แต่ไม่ใช่ทุกที่แฮะแต่พักที่แล้วเราเดินตรงดิ่งมาเลยค่ะ แล้วทุกคนก็หายไปแล้วอะ เราต้องออกแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นทางแวะเฉยๆแวะไปเจอพวกก้อนกลม เราต้องไปต่อสินะ เราจะออกจากป่านี้ยังไงวะ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าลูกเมียเราไปไหนด้วย นั่นเหรอที่ที่เราต้องไป ข้ามฟากเลยนะ โอเค เดี๋ยวมันต้องมีเวฟ2อีกแน่เลยโอ้ยอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยไอ้ที่กวาดล้างเนี่ย มาเร็ว หมามา วิ่งกว่านี้ไม่ได้เหรอลุง โอเคมันมาเป็นเวฟ ถอยไปแล้ว ยังไง โอเคเป็นเวฟมา เวฟมาถึงไหน แค่นั้น โอเค ตรงนี้ไม่เห็น โอเค ตรงนี้เป็นเงาอยู่ หมามาเร็ว โบ รอหมาก่อนนะ หมาอยู่ไหนอะ ไม่งั้นพี่ไปก่อนนะลูก มา โบไม่มากับเราอะ โอเค ให้เรือเป็นเงากำบังอยู่ อย่าหลุดนะ ไปไปไปใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค แล้วเรือก็จมเรียบร้อย อุ้ย แล้วก็รวมร่างกับไอ้พวกนี้ ไง เพื่อเราปะเนี่ย ไปกับเราปะเนี่ยเธอ เราดันต่อนะงั้นอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ ไม่ได้อะไปทำไมอ่ะ เราเอาสายยางไปทำไม มันต้องมีวิธีสิ เราเอาไปไหนอ่ะ ไม่ได้ตัน มันต้องมี ที่เอาใส่สิ ไม่งั้นมันไม่ให้เอาขึ้นมาหรอก อ่ะ วาง โอเค ไปจุ่มไว้ ไปจุ่มไว้ก็ลากกลับมา เพื่อไปเอาพวกเจ้าหนูนี่มาช่วยงานเรา ได้ไหม อ่ะ นั่นแหละช่วยหน่อย โอเค อย่าบังทางน้อง ไอพวกนี้มันน่าจะเป็นตัวไว้กินในพวกนี้แน่เลยอะย่อยสลาย ได้ยังครับ นั่นแหละย่อยพี่หน่อยลูกพี่จะได้เข้าได้ แต่หมาพี่ไม่ได้มาด้วยอะ <laughs> น้องจะวาร์ปมาให้ไหมอะโอเคขอบคุณครับ เก่งๆนี่คือทางที่เราไปต่อสินะเอ้ยมีใครเขาทำอารยธรรมอะไรไว้นี่ คิดถึงหมาจังเลย ไม่มีอะไรตรงนี้ เหงาจัง เอ้ยใครอะเอ้า What the hell มีคนนั่นน่ะเมื่อกี้อะ โอ้ shit โอ้ยทางมันแคบใช่ไหม โอ้มันมาอีกแล้วน่ะ กำลังโดนถล่มอยู่เลย โอ้แดบ ไอ้น้อง โอ้ยน้อง โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ เออกอดน้องหน่อยโอเอน้องหน่อย ไม่งุ้งงี้น้องเหรอ โอ้เด็กน้อยในที่สุดหนูก็พี่ก็หาเราเจอหนูก็มาหาพี่เจอจนได้ โอ้คิดถึง ไปตรงไปเลย น้องขนปุกอะเราชอบน่าเอ็นดูที่สุด น้องมาสมทบกับเราแล้วค่ะ หลุมศพใครเอ่ย บนนั้นมันคืออะไรโอ้โหเพียบเลย มันเป็นแท่งอะไรไม่รู้จากฟ้าแล้วเราก็ มันก็ทำลายเมืองเรา เออเหงาเลย มันกำลังกินตรงนู้นอยู่นะเนี่ย โอ้โหเสียงหมาเสมือนจริงเลย เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ ไปเราต้องไปต่อแล้วมาเร็วมาโบ มาลูก เสียงหมาสมจริงไปไหน แล้วน่าจะต้องมุ่งไปที่นั่นแหละ เมียเราเขาน่าจะไปอยู่ในเมืองอะ อันนี้มันตก โอ้โหมันมีไอเนี่ยไอพี่ในป่าที่ตรวจตราอยู่อะ โอ้โหชุลมุนตุ้มลึกกันเอ๊ะมันมีพี่คนเนี้ย เขาจะจับเราส่งตำรวจไหมอะ ไม่มีสนีกเหรอ โอ้โอ้โอ้เฟรมตก อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่เขาจะไปไหนวะเนี่ย พี่เขาจะไปทางไหนครับ มาข้างหน้านี่เหรอ เข็นยังไงเข็นออก อ๋อ ชิบหายแล้วไงมึง มาแน่มาดูแน่ ไปไหนแล้วอะพี่คนนั้นอะ เขามาดีหรือมาไม่ดีอะ แต่เห็นตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วนะ แล้วเขาก็หายไปแล้วด้วย ฉันจะเปิดประตูนี้หน่อยสินะ โอเคข้ามไป โทรฉุกเฉินได้ไหมครับ ไม่ได้สินะ ฮะโดดเหรอ โอเค น้องลูกระวังเด้อโดดได้ไหมอ่ะ น้องน้องน้องกลัวน้ำปะ น้องไม่น่าจะมากับเราน้องน่าจะกลัวน้ำ มีทางไปตรงนู้นขอไว้ตรงนั้นก่อนนะอาจจะไว้ทำอะไรตรงนั้นก็ได้ โอเคไปปล่อยตัวนี้ออกมาสินะ ตรงนี้ล่ะ มีแสงไฟไว้ทำไม เป็นพอยเฉยๆเหรอ What the fuck มีที่แอบด้วย เอาแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรนอกจากเป็น point ตรงนี้เฉยๆ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวคุณ ช่วยด้วยครับ ฮัลโหล เฮ้ย รีบไปไหนอ่ะ ขอไปด้วยไม่ได้หรอ หยุด ครับนั่นเนี่ยกูว่าแล้ว มันต้องมาแน่ๆมันต้องมาแน่ๆแล้วก็ต้องไปแอบใช่ไหม ผมขอไปด้วยพี่ก็ไม่ให้ไปด้วยอ้าวปิดชิปแล้ว ต้องแอบตรงในนี้ โอ้ยมันจับทุกความเคลื่อนไหวหมดเลยอ่ะ อันนี้มีสัญลักษณ์ให้โดดได้ปะเนี่ย อ๋อมาครอบหัวเหรออ้าวแล้วจะลงไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันใช้ได้ปะเนี่ย ทำไมลูกศรไม่ได้ ไปแอบ ไม่เห็นไม่เห็น ลมแรงมาก ไปเถอะ ไปได้แล้วมันออกไม่ได้ อ๋อออกฝั่งนี้ได้โถไม่บอก ปล่อยเราเป็นคนโง่ตั้งนาน ออกตูดเต็นท์ได้ฝั่งนึงโอเค อันนี้เหมือนแคมป์ไหมเนี่ย แคมป์ตั้งฉุกเฉินอะ ตอนนี้มีอะไรบ้างอะไม่มีอะไร หมาเราไม่มาด้วย เหงาเลย ตันทางติด ไปยังไงไม่ได้ เอาติดอะไรเนี่ยเฮ้ย สายมันอยู่ไหนอะ อ๋อโอเค เดินมาเอาได้อยู่ มันต้องส่องฝั่งนี้ก่อนเออ อ๋อโอเคส่องฝั่งนี้ก่อน มาแล้วค่อยขยายฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค นั่นนะครับ นั่นแหละ โอเคครับ ไม่ปล่อย ถืออันนี้ นั่นแหละ ปล่อย มาได้แล้ว แต่ตรงนี้คือตรงไหนเอ่ย อันนี้คืออะไร โอเค เผื่อหมามา อ๋อ ใช่ต้องกลับไปไอ้นี่ใช่ปะ กลับไปลากเสาไฟมา นี่ไงมันมีเสาไฟต้นหนึ่งตรงนี้ อ๋อ นี่ อันนี้จริงๆด้วย มา เดี๋ยว เอาให้หมด เอาให้หมด น่าจะได้แค่นี้แหละมั้ง ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีไปไม่ได้ น่าจะต้องขึ้นรถคันนี้ไปค่ะ มา นี่มุดได้ปะเนี่ย มุดไม่ได้ ไปต่อ ตรงนี้ติด ต้องหาอะไรมาเปิด สงสารแต่คุณรถคุณเมื่อกี้แหละ อ๋อ ดิ้ง โอเค ดึง ติดยัง โอเค เรียบร้อย โอ้ย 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 เบาๆลูก ไปเสียบ จำแบต ใส่เข้าไป แล้วไงต่อ ก็ต้องจำเพิ่มปะ นู่น โอเค เร่งไป ชาร์จโตะเข้าไป ได้แล้วเนาะ โอเคครับ ไปต่อ โอ้ ชิต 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 อะไรครับ อะไรครับ เกิดอะไรขึ้น ต้องไปก่อนปะเนี่ย ไปยังไงวะ ไปบ้างนะ เลาะไปเหรอ เลาะหมอกไปตรงเนี้ยนะ โอเคเลาะตามร่องหินไป คำถามคือขึ้นยังไง นี่ปะ โอเคครับ นั่นไงชิบหายแล้ว เข้าไปเข้าไป โอ้ยกระตุกนิดหน่อย ไปไงต่อวะเนี่ย ออกเหรอ โอเคไปแล้ว move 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 โอ้ shit รถทำเจ๊งหมด อ๋ออะไรอ่ะ อ๋อซ่อนใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเหรอ โอ้ shit มันยิงอะไรสักอย่างอ่ะ มันคืออะไรหรอ อยากรู้อยากเห็นจังเลย หมาเราไม่มากับเราแล้วอ่ะทุกคน มันยิงไอ้แท่งหินนี้ลงมาค่ะ เปิดได้ปะ ไม่ได้ มันเคยเป็นที่อพยพมาตรงนี้แต่ว่าไม่เห็นแล้วอ่ะ เอ้ยมีคนนี่ คนหรือหุ่น เหมือนหุ่นมากกว่า โอเคเหมือนหุ่นมากกว่า หุ่นสินะ หุ่น ไม่มีคนมายืนงูงี้อยู่ตรงนี้หรอกมาเพื่อนมากับเราปะ มาเร็ว มา ไม่ไปเหรอ มาเร็วมาช่วยกันหน่อย โอ้ยโอ้สวิตช์กล้องซะ เข้าได้ไหมได้อยู่แหละน้องลูก ต้องเข้าไปในนั้นเหรอ ทำไมมีไฟตรงนี้ โอเคน้องนำเข้าไปแล้วไปเข้าไปก็ได้ ได้ที่หลับที่นอนสักที ทำไมวิ่งอย่างนั้นน่ะ โอ้ชิต นี่คือเหตุผลสินะ หมาเหรอ โอเคเราต้องไปหลบตรงนั้นใช่ไหม หลบหลังตรงนั้น โอเคครับ รอไฟไปก่อนไปหลบหน้าสุดนู่นเลย โอเคออกตรงนู้นใช่นะ ไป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  โอ้ชิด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  จะไปยังไงวะครับเนี่ย แป๊บนึงนะดู wave ก่อนมันมาเป็น wave ใช่ไหม ต้องให้เรา stealth ไปเรื่อยๆแน่เลยอะ มอมโอเคเอาใส่เงาร่มสินะ โอเคมายืนตรงนี้ โอ้โหเงาอีกอันนึงมันไกลมากเลยนะ ไปก่อนไปก่อน จำได้ว่าหินก้อนนี้โอเค แล้วเดินขึ้นเวทีไป ต้องไปจำแบตอะไรอยู่วะเนี่ยเอาตรงนี้ขึ้นไปก่อน โอ้ชีตไกลไป ตรงบันไดตรงบันไดโอเค โผล่ตรงไหนครับโอเคตรงนี้ใช่ปะรอก่อน ข้าแพ้แสงข้าตาย โอเค ไปหลบตรงนั้น ตรงนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เอ้ยเดี๋ยวยังโดนอยู่เหรอ ทำไมโดนวะเราก็มาหลบไอ้นี่แล้วนะ โอเครอ มาหลบตรงนี้ โดนได้ไงวะเมื่อกี้ โอเคตรงนี้ประมาณนี้ ไปต่อไปไปหลบตรงหินนี้ โอเค แล้วก็มาหลบตรงนี้อีกทีป่ะ โอเคอันนี้แล้วก็เป็นฉากมากั้นไว้ โอเคครับ มันมีวันหมดไหมเนี่ยไม่มีเนาะ โอ้มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวดูก่อนเวฟมันไปไหนแล้ว ไม่มาตรงนี้แล้วเนาะ ยังมาอยู่นะ ไปหลบถังขยะตรงนู้น ต่อขาเหรอ เอาให้ไปไหนเนี่ย โอเค มีเสียงปืนอยู่นะ แต่ใช่เสียงปืนฝั่งเราหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอ้เสียงยืนยิงปืนเป็นชุดๆอ่ะ โอเค มานี่ แล้วไง แล้วทำไงกับไฟ ไม่มีอะไร วางเฉยๆ มันขึ้นนะบันได ขึ้นบันไดดิ ขึ้นบันไดเออ มันต้องมีเหตุให้ใช้มันไอไฟนี่แน่เลยอะแป๊บนึงนะ มันจะเข้าไปทำยังไงอะ อ๋อโอเคอย่างนี้ใช่ไหม อืม แต่มันเอาขึ้นข้างบนไม่ได้อะสิ ขึ้นได้แค่นี้จะไปไงครับเนี่ยแป๊บนึงนะไปดูข้างบนก่อน มีไฟตรงนู้นแหละแต่ว่า มันไม่มีทางมุดไปข้างล่างได้เหรอ ไม่ได้ น่าจะต้องจับพันกับต้นมะพร้าวใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ถึงเออเนี่ยค่อยๆกระดึบกระดึบไปส่งไฟถึงปะเนี่ย แป๊บนึงนะขอวนอีกสักรอบ ติดต้องวนรอบเดียวส่งขึ้นมาให้มันถึง เพราะว่ามันไม่ถึงค่ะ เดินมา ส่งไฟไปให้สุดยอดสิได้ไหม อ้าวทำไมมันหล่น โอเคแล้วก็ชาร์จลืมชาร์จดีกว่า ได้ไหม โอเคน่าจะเป็นวุ้นกันหมดแล้ว เป็นวุ้นๆเป็นก้อนๆเลย ไป let's go โอเคจะได้เป็นทางให้เรา สรุปก็ยังไม่รู้นะไอ้พวกก้อนผลึกนี่เป็นอะไร อันนี้ก็คือเป็นพอยต์ให้ผู้เล่นเฉยๆโอ้โห มา ค่อยๆเดินทำไมขึ้นมาอย่างนั้นนะ <chuckles> แอนิเมชันแปลกๆ โอเคมีกล่องฟิวตรงนี้อ่ะชิป แง่ โดดลงไปทำไมอ่ะมาค่ะ ไปอีกเดินไปอีกกล้องเมื่อกี้กล้องไม่ซูมให้ โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบ Somerville part ที่ 2 ไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคนมาตามติดต่อไปว่าเราจะไปกันถึงไหนนะคะให้คุณคนนี้เขาพักเหนื่อยสักหน่อยชื่อแซ่อะไรก็ไม่รู้วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะฝันดีค่ะ